อสย่อมาจากแต่ใส่แหลม
ไปนี่ อส
อ่า
อส
เออเอาขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
จับคือแทนไหล
พี่น้องร้านค้าร้านขายมาก
อ๋อดีใจด้วยนะจ๊ะดีใจด้วยกับร้านค้านะวันนี้คนเยอะคงขายของดีนะ
ขายดีสันที่มันยืนอยู่พุ่น ทอดลูกชิ้นไว้ทอด ที่หยังไว้ไม่ได้สิบูดสิเน่าหรอก
เอามันบ่ได้ยากได้ละขันขายบ่ดีขันอยากให้ของหมดบ่ยากได้หละยายหมดสิบอกสูตร
เขามีสูตรดีจี
เขียนป้ายติดไว้ทุกร้านเลย
เอาเขียนขึ้นเลยทีมงานหมอลำดีอีเวนต์กรุ๊ปเขียนเลยนะครับเขียนเลย
เออ
เขียนว่า
โรงทาน คันพ่อเบิร์ดเตะปากกูโลดนะ กูนี่แหละไปขอแถวคอนหมู่ ฮะ
พาพอไปเฮ็ดเด้อ
เอากับพ่อมึงก็เข้าแถวหลังพ่อกูแม่
ดีแล้วพ่อกูบ่อยู่น้ำ พ่อกูตายแล้ว
เฮ้ยอุ้ย อีปอบนี่ก็ได้แม่มันจมอยู่นี่
จมมา
ตั้งแต่แม่มันท้องแม่มันเล่าให้กูฟังไหม
ว่า
ตอนแม่ท้องมันล่ะเอ้ยคนอื่นเขาท้องเขาอยากสมอยากบักขามแต่ว่ากูท้องนี่ฮานี่จังไดกูอยากกินขี่อยู่บัดมือ ใส่ละมูกูอยุดใส่อ่ะ
มนุษย์เราเกิดมา โลภโกรธหลงเป็นสิ่งไม่ดี มาร่วมใจนึกถึงบุญคุณของหอสละอีผู้มีพระคุณ
สาธุ
โอ้มาแต่หนกระสือบ่หือ
กระแส
มนุษย์เราเกิดมาจงสำนึกในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จิตใจจำลงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงบ่วงแก้วขอให้ข้ามเชลบ่วงมารขอให้พบศาสนาพระศรีอานตลอดกาลและนานเถิดสู่ทา
สาธุ
สาวเต่าหอยยังคอยอายเต่าหอยยังคอยอายเต่าหอยยังคอยอายเต่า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  เต่าหอย
เอาคือว่าตกคาน
ทำอะไรท่านพี่
เมื่อนี้ตกงานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กูหัวกมาแต่หาหมอหมอหามกู
ถามว่า
อันนั้นคุณเป็นโรคเต้าอย่าตกหานดูนะ ถ้าตายหมอไม่รับผิดชอบนะ
แล้วเวลาไปโรงพยาบาลหมอถามไหมว่า
เป็นอะไรมา
ใช่เหรอ
ตอบสิ
น่าจะสงสัยไปลักของวัดมา
รักของวัดที่ไหนเหรอ
อุ้ยหลักฐานมันเต็มตา มึงมองไม่เห็นหรอกมึงมองไม่เห็นหรอก
มันจะใส่
ฝาโกดอยู่เนี่ยหัวมึงไหนฮะ
อันนี้ไม่ได้รักของวัดเนี่ยนี่
ของไผ่สั่น
มันอยู่หน้าทางนี่ไงน่ะขอเราอยู่
มึงขออะไรยังไง
แล้วก็ยิ้มให้กูยุ่แหม่
เอาบ่
ไม่ได้ให้ขอฝามันก็ต้องจะไปเห็นหัวพวกกูแล้วกัน แล้วก็สิว่าเออเอาหลุดก็ลอง
มันก็จมเจ็บแข้งเจ็บขาเหรอแม่
เราอนุญาตแล้ว
ป้าพี่น้องทั้งน้องหันมาให้กำลังใจ
เออ
เอาขอเสียงขอเสียงคนอยากมีเงินเนี่ย ง่ายง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวคนอยากมีเงินง่ายนิดเดียวฟังให้ดี
ทำยังไงทำยังไง
กลับไปขายที่แล้วมีเงินทันที
อ้าว ขี่บ่มีเนาะ
อ้าวพอมีทีกลับไปซื้อตัว
เอาเสียเงินใส่ไปซื้อ
ก็ยังมาขายที่
โอ้ยนอนลงหัน
นอนเนี่ยอย่าง
กูสิเหยียบแชว
เอ๊ะ เอ้า
เอานะ แม่มึงส่งหัวไปติดแล้วเนี่ย
มีผัวมาเล่าก็ดีแล้ว
โอ้ยมันบ้านนั่นสิว่าได้รับงาย
เออ
เออพระเจ้าเทียสิถมคล้องแล้ว พี่น้องเอาพี่น้องคือเป็น
จ้ะมันบ่เอาดอกมันบ่เห็น
ใช่ละเอาไปก็เห็นเงินติ ถ้าจะเหลียวก็เลยเจอเจอขอบคุณครับ
นี่เพิ่นว่าคนเบิ่งหมอลำเป็น
เออเนี่ยเพิ่นว่าคุณสิมีอนาคตดีไปภายภาคหน้าสิร่ำสิรวยตัว
แม่น แม่น
นอกนั้นก็อาจจะขี่ที่มากวนเบิด เอาบ้านปานนั้นขนาดเขาออกป่านนี้ยังเซยอยู่ เอาสมงานใหญ่อยู่ตัวหลานน้องหญิง
สมตัว เหรอท่านพี่
เอองานใหญ่จริงๆเนี่ยอุ้ยสอสอก็มา
สวัสดีค่ะท่านสส
บอสังกะสีเนี่ยแม่
จะมาพ่อปานไหนตัวกูติ๊กเล็กจอกหลอก
อาร์ตมีหอดอีกเวทีหนึ่ง
ใจ
พูนไกลผมสงสัยจะเป็นเวทีพิเศษโลโซ้
อุ ยคือจิขัด เมลันเมลันเมลันเลย เมลันเมลันเลย
หนาขึ้นจะบอกโม่ตกหล่นมันไม่
หามงมางามกว่าหันเนี่ย
ว้าโห
ไม่อย่าง
แม่มึงมาดีน้ำท่วมโคตรผีน้ำมันมีบอกอยู่บาดเนี่ย เฮ้ยมีหอดผีตาแห้ง
ผีตาแหกใส่อีบัด
มีหอดผีหัวหล่อน
โอ้ย
ป้าด
อะไรที่ไปหาข้อความมึง
มีหอดพญาลิง
อีห่านี่กูว่าย่างเขาบ้านหมาบ่กล้าเฮาดิ
มันเป็นอย่าง
พี่จักมันสิเฮาหรือมันสิหอนเนาะ
โอ้ว้าว
ว่า ไม่เจอกูได้ป่ะหมอ
เอาแม่นไผ่ละอีแท้
คุยเจ๋แหม
โอ้ชื่ออะไรอยู่เป็นอย่างล่ะ
ว่าดีเลย
เออ
เงินไม่ยืมกูมือนึงน่ะย่าไหนมึงขี้ไก่
เอาอีปอบนี่ไหมกูใส่แต่กูยืมที่แรกหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงกูหรอก
เอา
มันโมเมนต์กัน เงินมือนึงน่ะที่เอาแล้วกูไปย่าไหนมึงขี้ไก่
เอาอีนี่แจ็คว่าเข้าใจภาษากูหรอกกะยะว่ากูใส่เบิดแต่มือแรกพูด
มึงเราก็เข้าใจมัน
เออ
มึงยืมมันไป10,000น่ะย่ำใดมึงจะคืนมันจะได้เดี๋ยวนี้
เอามาถามมึงเคยได้จักเทียบอ
บ่
มึงถามหาแม่มึงตี
นะ
ตั้งแต่กูเป็นผู้หญิงกูยังประกาศบ้านสีใส่มึงจักเทีย
หน้าตาก็จะไม่ได้ไปบอกเขาว่าซื้อเก๋ จะไหนจะกล้าซื้อเก๋อีนี่ก็ได้
โอ้ยมันกะจะว่ามันมีเงินอยู่ธนาคารหลายตัวหั่นน่ะ
ความหลักคุยมาสั่นเงินอยู่ในธนาคาร200,000 300,000ออกเขาธนาคารออกเขาบัญชี เฮ้ยมาหาคุยใส่กูทองของกูแห้งมีหลายก็นั้น
มึงมีอย่างแน่
เฮี้ยงกับใบหน้ากูทอกสอกูจะบอกปาก
มึงอย่าไปหาเถียงเขาอันซุ่มปัวตอนนี้เล็กตอนแล้วก็สมตอนมึงนี่ อัน
ไป
สวัสดีค่ะบอสโจ
เอา
บอสโจค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเจ้านั่นแหละเจ้าสิว่าไปหาผู้ใดเดียวเนี่ย
อยู่ในยูทูบอยู่ในโทรศัพท์เราคือว่าเถ่าปานนี้
วันไปบวงสรวงกับบ่ฉีโพลันโอ้ยพญายุทธหากว่าเพื่อน
โอ้ยหาคนท่วงผู้ใด เอาเอมี่ลงมาเร็วๆมันดึกแล้วลูกมา
แต่ละเอมี่
นี่ วันนี้ทางบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดเชิญพวกท่านขึ้นมาร่วมเล่นกิจกรรมบนเวทีนี้ของแก
สิยากเลยไปหาเดียมันยังไงแก
มันขึ้นมาแต่บึงหนองหานบุญบ่
โอ้ยอย่ามาต่อขันอีนี่อยู่บึงน้องหันน้ำเสียบนจังหวัดละอุปาทคนอย่างมันคือรถแกแกบเจ้า มึงพูดหน้าพูดหลังอ่ะขี่สะบือกูว่ามันสั่งห้างห้างมึงเอ้ยสิกันเอายกมือขึ้นดู มันคือตกอึงเดี๋ยวยัง
นี่ก็ขี้ให้
เป็นอย่างนี้กูอยู่นี่มา3 เดือนแล้วสูกูหาก็จะสังเกตมันเว้ย
สังเกตอย่าง
เอามันพิการตัวนี่แหม่
พิการมองใด
ดากมันมีสองเปียง
เฮ้ยเบ้าหน้าเบ้าหลังมาเล่นเกมกันฝั่งไหนจะเล่นก่อนครับเป็นเกมบอกใบ้ทายคำคนหนึ่งใบ้คนหนึ่งทาย
ให้เล่นก่อนเลยค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
เป็นแบบมีสมองดอกทั้งนั้นนะ
อย่ามาว่าให้กูว่ามีสมองกูนี่แหละสมองหลายที่สุดสู
กูว่าจังสัน
ย่ำเศร้าออกฮอดตาพุ่นเด้อ
ว่ามาขี่ตาเลย
ที่สมพ่อกูแค่บ่เศร้าให้กูก่อนมาติ
ให้ก่อนเลย
เดี๋ยวกูไทยก่อนมึงไทย
มึงไปนั่งแล้วกูยิ่งเป็นใบเด้อ
โอ้ยแต่เป็นคนก็ยังบอกคืออยู่ยังสิเป็นใบอีก
เดี๋ยว
ไม่หยัง
มันหลายโพด กูที่ยาบอกกับมันเหลือหน่อย
แม่นมาเนาะบ่แม่นหาใส่เราหางบังไฟบ่เนาะ
เหยียบบาปเลย
10 วินาทีเริ่มครับ
เชียร์กัน
อะไรมีสี่ขา
อะไรมีสี่ขา คนเล่นไพ่
อันโบแมนอะไรมีสี่ขา
ขี้เกียจ
ไงก็ขี้เกียจตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำๆมีสี่ขา คุ้ย คุ้ย ถือว่าคุ้ย ถือวะ
บักหมากินกาดมึง
มาด่ากูเห็นหยัง
กันด่าเด้ยเมื่อกูควายเห็นหยัง
กูตอบว่าตัวดำๆสี่ขาก็คือควาย
ตามึงบ่จ้างนี่นะ
อุ้ยสร้างอ่ะมึงคือบ่เห็นง่วงให้กูจังสิ
ก็ว่าง่วงมึงก็ว่าแม่โค้งคือเก่าอ่ะล่ะ
เห็นมาด่ากูถือโกงกูเยอะกู
คนเรียกว่าปึกมาหลายแผลอะไรมีสี่ขาคนเล่นไพ่เหรอโอ๊ยชาวบ้านดอนกอยบ้านกูเล่นเทละสีขากูเด้อ
มึงมาจะดอนกอยติ
กอยก็นี่
ฝากความไปหาแต่บ้านดอนกอยนะเด้อ
ว่าจังได้
จ้างแม่หมอลำจะเบิ่งแต่บ้านหมูหลาย
บ่จ้างจ้างบ่ได้บ้านกูนะ
ไม่หยัง
มันขากันดี
ได้ยินว่าเขาสิจ้างอยู่ได้ล่ะ
ไปอยู่บ่ขอบคุณเด้อ
มือพ้องใจแม่
พอดีแหละมึงไม่สัญญาต่อรอด
ไม่ยังอ่ะ
มือแม่มึงตาย
กูว่าเกี่ยวเด้อ
10 วินาทีเกมเริ่มครับ
ง่ายนิดเดียวสำหรับเธอมันสมองอย่างมึงง่ายนิดเดียวเอาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในตัวคนเราขึ้นต้นด้วยคอควายคอควายฟังดำดำยาวยาวปลายแหลมแหลมมีขนด้วยที่ดำดำยาวๆปลายแหลมแหลมขึ้นต้นด้วยคอควายมีขนด้วยกูจักแล้วกูเคยอมกูเคยอมรู้รู้ดำดำยาวๆมีขนปลายแหลมแหลมขึ้นต้นด้วยคอควาย
หมดเวลา
น่า
โอยเสียออกเลยเอาดำยาวยาว
มันบอแมน
ว้ายบ้านแม่งอมคิวดิพี่บอก
มาคุณยาย
ไปไหม
10 วินาทีครับยังไม่มีใครถูกเลย
มา
เอาให้มันชนะเขา
โอเค
ใช้บ้านดอนกอยนั่น
ไอ้ชนะแล้วบอดเอ้ย
ภาษา
มาคำตอบมา
10 วินาทีเริ่มครับ
มาเลย
อันนี้ง่ายกว่าเขาอีกมึงเบิ่งกูให้ดี
ว่ามา
เนี่ย
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงตีนี่กันบ่แม่นเอาไง
โอ้เครื่องบินตกเครื่องบินตก
แม่มึงละตายผู้หนึ่งอยู่ในหันมันบ่แม่นน้อยกว่าเครื่องบินแล้ว
เราเครื่องบินอ่ะนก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 
ถูกแล้วถูกแล้วนี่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 
นกหี
บ่แม่นเอาไหมเอาไหม
นกบินขวบหี
บ่แม่นอีกนิดเดียวนิดเดียวเร็วเร็วเร็ว
หมดเวลา
โอ้ยปึกไงปึกหา
อีปอบแม่มึงเอ้ย
มันเป็นอย่าง
มึงเบิ่งดูหุ่นนกแต่แต่
นก
อันนี้มันยัง
นก
อันนี้
แตก
อันนี้
แต่
มึงก็มาตอบนกแต่แต่
สี่ได้แต่หมองเดียวเนาะ
โอ้ยจะไปเจอแต่คนปึกเว้ย
โอ้ยอีหลอดมึงยังตอบคือเขาเด้อ
ตอบว่าจังไหน
นกนกนกหีปะนะโอ้ยกูอยากเห็นตัวมันบินความหีแน่นอนโอ้ยกูอยากปึกขา
10 วินาทีเกมเริ่มครับ
โอ้ยหลอดเป็นอวัยวะในร่างกายมนุษย์ขึ้นต้นด้วยตอเต่ามีสองทีมแห แหล่มีหูอยู่บอกกลาง มีขนด้วย ตอบ
มันตอบได้อยู่ติ
มีหูอยู่บอกกลาง มีสองยีบแหล่ๆขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
มันบ่น่าเกลียดติ
กูตอบได้ไงตอบเลย
หมดเวลา
ซ้อมนำหนามึง
มึงฆ่าอย่ามึงจะมาตอบพี่หลอดมึงสิตอบว่าจังไหนแต่
อุ้ย
ว่าอีจังไรใหญ่มึงเบิกรุ่นมันแมนบอ
มีผู้เดียวตอบถึก
ผู้ใด
ไป
อาจารย์แมนหน้าดาบทอง เรียกพาดาบ
เชิญคุณยายครับเชิญคุณยาย
เงาะไว้โอกาสมึงแค่นึง
ขวาเทียเดียวนะ
แค่นึง
เออมึงเอาให้แม่นเด้อ
แม่นอยู่แล้วผมว่า
10 วินาทีถ้าตอบไม่ได้ให้บอกว่าผ่านนะครับ
จ้ะ
เกมเริ่มครับ
เจ้าเบิ้งดีๆนะ ห่วย
วิเคราะห์
บอมาวิเคราะห์อีหยังข่อยอ่านบ่ออก
ถอยหลัง
ข่อยอ่านบ่ออกมันอ่าน
หมุนตัว
บ่ อ่านบ่ออก
โอ้ ยมันจะหมดเวลา
เดี๋ยวข่อยสัก
กด ตกใจ
บ่
โอ้ย
อ่านบ่ออก
เอาผ่านผ่านผ่านกูบ่ไหว
ถูกต้องครับ
อุ้ย
มึงเป็นจังไหนท้ายบ้านดอนกอยบัดเนี่ย
โอ้ยยุบ
กูตอบถูกอ่ะ
ฟุกซื่อๆเด้อ
โอ้
เอาทีมที่แพ้ไม่เป็นไรนะครับเรามีรางวัลสมน้ำหน้าให้กับคุณนะครับ
โอ้ยสมนา
สมนาคุณนะครับเป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราสั่งตรงมาจากต่างประเทศ
หมอมาจากต่างประเทศ
สารพัดประโยชน์ครับหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
อีกเทียอีกเทีย
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
มา
เออเนี่ยหมอให้โดลิก
หมออเนกประสงค์
เอาบอกบอกหนึ่งตัวนี้ มอดมอด มอดมอดมอดทำไมมอดมอด
ไม่ยังไม่ยังเวอร์ไม่ยัง
อีฉันบอกเขามอดไฟค่ะไม่ได้เอิญมึง
มึงก็เอิ้นมอดมอดกูก็แล่นด้วยอีปอบก็ได้
หม้อนี้ฝากเสร็จแล้วเอาไปส่งยายนุ้ยให้ด้วยนะครับ
เอานี่ก็บ่ห้ามกู
ส่วนทีมที่ชนะนะครับเรามีแอร์เคลื่อนที่ให้
นั่น
นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเช่นกันครับใช้โซลาร์เซลล์
เหมาะสำหรับอากาศร้อน
ใช่
กูจะไปให้ผัวกูเปิดขอบคุณค่ะ ขอบ
จ้า
ขอบคุณสำหรับผู้ที่ร่วมรายการทุกท่านนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับจากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดรวมและทุกกระปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมโมทีวิวแอปซีรีส์ที่ผลิตที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสบู่สมุนไพรออยสกินต้องกินก่อนน้ำยา